เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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  สวัสดีครับผมวันนี้อีสาน108นะครับบ่าวล่มนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาเมื่อครับ มาไปหาปักเบ็ดครับผม เอาครับ
ไปได้ครับ
ผ่านหยุดครับ พามาใส่เบ็ดได้ไหมนี่ ติดตามชมเสางา
ครับ
ล้างแล้ว
ล้างแล้วเป็นหยัง
ว่าใช้อยู่ที่คุณ
เจ้าของทีเพิ่น
อยู่อีพุ่นออกไปพุ่นนะ
วันนี้ก็ได้เฮ็ดกับเขาอยู่นี่แหละครับ
เพราะตัวว่าเขาไปไหน
มันจะใกล้กูไหนเนาะ เรื่องเรียนเข้าภาคอีสาน อีสานบ้านเรา มวน เดี๋ยวผมใส่เงี้ย บุกกูเขาก็ใส่ตื้อ
บอกเป็นหยังเลยเขาจะสอนไปเลย
ใส่ตื้อเลย
ไป
นี่มาถ่ายรูปนี่ นี่ถ่ายรูปคุณเลยขี่ตะลุยนี่ รักมีเมตตา ที่เราเลี้ยงสัตว์ป่าของเขาอยู่นี่ ลิงโน้นลิงท่านก็อ่อนจริงๆเมาขี้บางตัวก็เมาจูเจ ที่ว่าคนรักเสียดีกัน
โอ้ครับเรียบร้อยแล้วครับ หลังนี้เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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  เอาดีครับเอาดีครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อะไรพี่น้องเอาแล้ว อยู่บ่แล้ววะอยู่บ่แล้วอยู่บ่ พี่ดุกครับโอ้โหเหลืองวีหุย สายปิงครับพี่ดุกครับโอ้โห ครับผม โอเคครับโอ้ตัวหน่อยพูด เขาหลุดหลายลูกครับผมยกน้ำบกปับเลยครับโอ้นะครับ ตัวนี้จะปล่อยนะครับว่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ เอาเลยเอาเลยเอายัง
ของไผวะ
เอายังวะ ยังวะอุ้ย อุ้ย
อุ้ยงู
อุ้ยเอ้ยงูกินปลาปลากินงูเฮ้ย งูกินปลาครับแล้วปลากินงูโอ้โห
เอาท้ายถั่ว
ถ่ายเลยที่นี่เอ้าโอ้โห โอ้โหหมาครับไข่เต็มท้องครับพี่น้องโอ้ งูป่าหน่อยเนาะ
แมนเอาถั่ว เรากินงูป่าบ่ล่ะ เอา
<laughs>